สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับแม่เนาะ กับช่องแฮปปี้พริก ไทยแลนด์อีกเนาะจ้าทุกคน มื้อนี้แม่กะมาโรงพยาบาลอีกเนาะจ้า มาโรงพยาบาล มาหาหมอเนาะ หมอนัดอีกเนาะจ้า มื้อนี้หมอนัดอีกมาเทสน้ำตาลเนาะ แล้วก็มาฟังผลเลือดเนาะค่ะเนาะ หมอนัดอีก แม่กะมาหาหมออยู่โรงพยาบาลเนาะ ก่อนอื่นแม่ก็ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมเนาะ มารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่กับครอบครัวเนี่ยเด้อจ้า เดี๋ยวแม่ก็จะขอตัวเข้าไป แม่หาก็มาฮอดเนาะ เดี๋ยวจะขอตัวเข้าไปตรวจซะก่อนเนาะทุกคน เข้าไปตรวจซะก่อนว่ารอบนี้เป็นแนวใดแน่เนาะ เพราะว่าหมอนัด หลังจากที่มาอาทิตย์เมื่อกี้เนาะ หมอก็อาทิตย์หนึ่งหมอก็นัดมาอีกเนาะ มาฟังผลเลือดแล้วก็มาเทสน้ำตาลเนาะจ้ะทุกคน ก็
ตรวจเบาหวาน
<laughs>
ก็จำเป็นต้องตรวจเนาะ เพราะว่าอายุเกิน 30 ปี
แม่น อายุเกิน 30 ปีต้องได้ตรวจเนาะทุกคน
แต่ถ้ายังบ่ถึง 30 ปีก็หมอก็บ่ค่อยตรวจดอก แม่น เพราะว่าก็บ่แม่นกลุ่มเสี่ยงของเบาหวานเนาะ
แม่น แม่นค่ะ นั่นแหละ
นี่เพิ่นก็อายุหลายแน่ ก็ต้องจำเป็นต้องได้ตรวจ
แม่นค่ะ แล้วก็กรรมพันธุ์เด้เนาะ มีกรรมพันธุ์เด้ ยายเพิ่นก็เป็นเด้อจ้า ยายก็เป็นเบาหวานแน่ แม่ก็เลยต้องได้ตรวจเนาะ มื้อนี้ก็มากับพ่อบ้านคือเก่าเนาะ เดี๋ยวเป็นแนวใด เดี๋ยวแม่ยังละออกมาเว้าฟังเนาะทุกคน เดี๋ยวแม่ขออนุญาตไปตรวจก่อนนะคะ
โรงพยาบาลวังยางครับพี่น้อง โรงพยาบาลประจำอำเภอเนาะ ก็มาได้ใช้บริการของอำเภอตลอดเนาะครับพี่น้อง ก็บ่ไกลบ่ไกลปานใดครับ ประมาณ 4-5 กิโลนะ จากบ้านมาก็ได้ครับ ก็เป็นโรงพยาบาลใหม่ครับ แต่ก่อนก็ไปใช้โรงพยาบาลนาแกครับ เพราะว่าวังยางยังบ่มีเนาะ โรงพยาบาลวังยางก็มี เพิ่งมีประมาณ 5 ปีหรือ 6 ปีหลังนี่แหละครับ เพิ่งมีนะครับ เพิ่งสร้างนะครับ โรงพยาบาลวังยางนี่ครับ ก็ยังบ่ค่อยแล้วปานใด เพราะว่าข้างหลังมันก็ยังมีการก่อสร้างอยู่เนาะ ก็เลยยังเป็น ยังอุปกรณ์มันหยังก็ยังบ่พร้อม ยังบ่อันนั้นปานใดนะครับพี่น้อง ก็เป็นโรงพยาบาลน้อยอยู่ครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเคสหนักๆ เคสหยังๆ ก็เพิ่นก็สิส่งนครเนาะ เป็นโรงพยาบาลประจำจังหวัดเนาะ อันนี้ก็พอได้บรรเทาเบื้องต้นไปก่อนนะครับพี่น้องเนาะ เอา มื้อนี้ก็พาแม่เพิ่นมาเทสเบาหวานเนาะครับพี่น้องเนาะ มาฟังผลเลือดเนาะ เอา เป็นจั่งใดมาเล่าสู่ฟังเด้อครับพี่น้องเด้อ
กะแม่ก็ไปตรวจมาแล้วเนาะ ไปตรวจมาแล้วจ้ะ ไปตรวจมาแล้ว กะมื้อนี้ก็เทสน้ำตาลเนาะ เทสน้ำตาลแล้วกะ ตรวจเลือดอีกเนาะค่ะ ตรวจเลือดอีก กะผลปรากฏว่า รอบก่อนเนาะ รอบนี้ก็ได้ตรวจใหม่อีกแล้วทุกคน โอ้ เอ๊ะ จุบจืดแท้ รอบนี้ได้ตรวจใหม่อีก ตรวจเลือดอีก รอบก่อนฟังผลเลือดเนาะ ฟังผลเลือดของแม่เนาะ แม่กะผลเลือดเป็นปกติเมิดเนาะ แล้วก็มิได้เป็น
พาหะ
มิได้เป็นพาหะทาลัสซีเมียเนาะค่ะเนาะ ก็คือปกติ แล้วก็ของพ่อบ้านกะตรวจคือกันเนาะ รอบก่อน อุ้ย ถือจุบจือเน่ อย่าตีงหลาย อันของพ่อบ้านกะรอบก่อนกะตรวจเนาะ ตรวจผลออกมากะผลเลือดเป็นปกติเนาะค่ะ กะมิได้เป็นพาหะ หมายความว่าพ่อกับแม่นี่ คือมิได้เป็นพาหะทั้งสองเนาะ โอกาสที่ลูกจะเป็น ที่จะคลอดออกมาเป็นทาลัสซีเมียก็บ่มีเนาะ คือบ่มีเลือดจางเด้อจ้ะทุกคน บ่มีเลือดจางทั้งพ่อทั้งแม่เนาะ มิได้เป็นเลือดจางทั้งพ่อทั้งแม่ แล้วก็มื้อนี้แม่ก็ได้ตรวจเลือดอีกเนาะ เพิ่นก็ตรวจเลือดอีก เพิ่นเทสน้ำตาลเนาะ ตอนแรกก็เธอกินน้ำตาล 2 ขวด เธอกินน้ำตาล 2 ขวดแล้วก็
กลูโคสอะเนาะ
เออ น้ำตาลอันหวานๆ นะทุกคน แม่กั้นใจกินแบบ โอ้ แบบ มันเยอะหะเนาะ ถ้าว่ามันก็เยอะหะเนาะ มันหวานแฮงอะนะทุกคน แบบน้ำตาลหวานๆ เลยนะ เพิ่นเธอกินเนาะ เพิ่นเธอกินสองขวดแล้วก็นั่งท่าเนาะ นั่งท่าประมาณชั่วโมงหนึ่ง เพิ่นก็เฮอไปตรวจเลือดเนาะ ไปตรวจเลือดก็ผลปรากฏว่า แม่มิได้เป็นเบาหวานเนาะ มิได้เป็นเบาหวานตอนตั้งครรภ์เด้อทุกคน แต่ว่าเพิ่นว่าอัน พุ้นแหละท้องใหญ่พุ้นน่ะเนาะ เพิ่นน่าจะเทสอีกรอบนึงเนาะ น่าจะได้เทสสองรอบเนาะ แต่ว่า ณ ตอนนี้คือแม่มิได้เป็นเบาหวานเด้อจ้ะ แล้วก็บ่มีภาวะเสี่ยงเนาะ มีภาวะเสี่ยงคือคนกะประมาณนี้เนาะจ้ะทุกคน แล้วกะมื้อนี้คนหลาย แล้วก็ใช้เวลาหึงเนาะมื้อนี้นะ เพราะว่าแม่มาก็แต่เช้าเลยมื้อนี้ทุกคน มาแต่เช้า
ก็เป็นมื้อหมอนัดคนมีครรภ์เนาะ
แม่น มาเนาะ เป็นมื้อที่หมอนัดคนท้องโดยเฉพาะเนาะ เป็นมื้อนัดคนท้องก็หลาย
ฝากครรภ์มื้อนี้
แม่น ฝากครรภ์ ตรวจท้อง คนหลาย แล้วก็ช้าเนาะ บางคนได้เจาะเลือด ถ้าคนที่มีกลุ่มเสี่ยงก็ได้เจาะเลือดสามเทื่อสี่เทื่อพุ้นเด้อทุกคน เป็นตาลิตน <laughs> แม่นี่เจาะเทื่อเดียวเนาะ เจาะตรงแขนเนาะ ตรงคอพับนี่ก็เจ็บ เจ็บหน่อยนึง เข็มมันเยอะเนาะทุกคน เข็มมันเยอะ
มื้อนี้พ่อรอดตัวครับ
มื้อนี้พ่อบ้านกะมิได้ถืกเข็ม กะหลิ้นแต่โทรศัพท์ทุกคน มานั่งเฝ้ากะหลิ้นแต่โทรศัพท์
จักเฮ็ดหยังเนาะครับพี่น้อง
วันนี้อันหมอก็นัดอีกเนาะ นัดอีก เดี๋ยวเด้อแม่เบิ่ง นัดอีก ยาเพิ่นก็เฮ้ยยาบำรุงกันเลยจ้ะทุกคน ยาก็ได้ยาบำรุง หมอเพิ่นนัดสิ้นเดือนเนาะค่ะ สิ้นเดือน สิ้นเดือนวันที่ 30 มีนาเนาะ เพิ่นนัดอีกสิ้นเดือนอีกรอบนึง กะสิ้นเดือนกะเพิ่นว่าเดี๋ยวจะลองซาวเนาะ ลองซาวอีก ลองเบิ่งว่า เพราะว่าตอนนี้ยังมีฮู้จักอันอายุครรภ์เด้อทุกคน ยังมีฮู้จักอายุครรภ์ คือว่า อันเพิ่นว่าอายุครรภ์ยังน้อย และอีกอย่างเครื่องซาวอยู่โรงพยาบาลนะ เพิ่นซาวทางหน้าท้องนี่ มันจะคำนวณมิได้ มิคือซาวช่องคลอดได้ทุกคน ถ้าซาวอยู่คลินิก ซาวช่องคลอดนี่ มันจะฮู้จักเลยเนาะ เพราะจะฮู้จักอายุครรภ์เลย แต่ว่าอยู่โรงพยาบาลก็ธรรมดาเนาะทุกคน เพิ่นก็ว่ายังมีทันได้ฮู้จัก มันยังน้อยอยู่ เพิ่นก็เลยนัดอีกวันที่ 30 ก็เดี๋ยวเพิ่นจะลองซาวเบิ่งคืออีกว่า เด็กก็น่าจะโตขึ้นเนาะ อายุครรภ์ก็น่าจะฮู้ ก็เลยตอนนี้แม่ก็เลยยังไม่ฮู้ว่า มีแต่คนถามเนาะ ถามว่าอัน
คลอดเดือนใด เดือนใด
คลอดเดือนใด ท้องจักเดือนและแบบนี้นะ แม่ก็บอกเลย บอกตรงๆเลยว่า แม่มีจื่อเด้อจ้ะ แม่มีจื่อ แต่ถ้าคร่าวๆก็น่าจะประมาณ 3 เดือนเนาะ 3 เดือน แต่แม่น่ะมีจื่อเนาะ มีจื่อมื้อเมนมาเนาะ เพราะว่ามันเพิ่นหึงเนาะ แล้วก็มาตรวจหมอก็คือว่าแหละ ครรภ์มันยังน้อยอยู่เนาะ อายุครรภ์ยังน้อย มันยังตรวจไม่เห็น มันยังตรวจไม่เห็น กะเดี๋ยวเพิ่นซาวอีกรอบนึง เพิ่นว่าเดี๋ยวคุณหมอเพิ่นจะคำนวณให้เนาะว่าอายุครรภ์จักเดือน อันแม่ก็ขออนุญาตเสื้อแมสเนาะทุกคน เพราะว่าแม่เข้าไปโรงพยาบาลมาเนาะค่ะ เข้าไปโรงพยาบาลมาก็เสื้อแมสเว้าเนาะค่ะ มาขึ้นรถแล้วก็ฟ้าวมาคุยเนาะ ฟ้าวมาคุย ฟ้าวมาเว้าให้พี่น้องฟังเนาะ ว่าทุกอย่างปกติเมิด ผลเลือดปกติ เบาหวานกะมิได้เป็นเนาะค่ะ ณ ตอนนี้ยังมิได้เป็นเด้อจ้ะทุกคน แม่ก็โล่งใจแน่เนาะ
ต่อไปเลย
ต่อไปก็มี ต่อไปก็มีแน่ มีแน่คือกัน กะเพิ่นต้องได้เทสอีกเนาะค่ะ ถ้าท้องเยอะก็ประมาณพุ้นแหละ บางคนก็ 7 เดือนเนาะ ท้อง 7 เดือนเพิ่นจึงเทสอีก ก็มีคือกัน มันก็แล้วแต่ เพราะว่าเพิ่นมาตรวจแต่ละเทื่อเพิ่นก็จะตรวจเลือด ตรวจเยี่ยวเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ตรวจเยี่ยวอีก แม่ก็ตรวจเยี่ยวอีก ตรวจเลือดเนาะ แต่ละรอบเพิ่นก็จะเอ็ดประมาณนี้ ถ้ามันสุ่มเสี่ยงมันที่เดิมเพิ่นก็จะบอกเองเนาะ คุณหมอเพิ่นก็จะบอกจะแจ้งเฮาเป็นระยะระยะเอง กะแม่ก็มาเว้าสู่อันพี่น้องทุกคนฟังเนาะค่ะว่า นี่แม่มาหาหมอก็มาอัปเดตอาการเนาะ อัปเดตอาการเพื่อทุกๆคนฟังเนาะ ส่วนอาการแม่ก็ยังเป็นวินอยู่เด้อทุกคน กินข้าว หนึ่งก็คือกินข้าวได้ไม่หลาย สองก็ยังเวียนหัวเนาะค่ะ เวียนหัวกะผะอืดผะอมเนาะ แต่มิถึงกับว่าเยอะ เยอะหะดอกทุกคน มิถึงกับว่าอาเจียนเนาะ แต่ว่ามันเป็นผะอืดผะอมอะนะ แบบ คือได้กลิ่นเผลอก็เหมือนว่าจมูกเฮาไวเนาะทุกคน ได้กลิ่นเผลอก็คือได้กลิ่นไวจังซี้นะ จมูกไวขึ้นก็ยังเป็นผะอืดผะอม ยังเวียนหัวเนาะ เวียนหัว ก็อาการแม่ก็จะประมาณนี้เนาะ แม่ก็มาเว้าให้ทุกคนฟัง มาอัปเดตให้ทุกคนฟัง
ได้ยาหยังนี่
ยาก็ได้ยาบำรุง ยาวิน ยาแก้วิน ยากระเพาะ เพิ่นเอาเฮอ กะอัน ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆคนเนาะที่เป็นห่วงแม่ถามไถ่เข้ามาเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ เดี๋ยวอันคลิปนี้แม่ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะทุกคน มันละยาวโพดเนาะ เดี๋ยวพบพ้อกันใหม่พุ้นเลยค่ะ บัดแม่มาหาหมออีกแม่ก็จะอัปเดตให้ฟัง เฮ็ดเป็นคลิปให้ฟังทุกคลิปทุกคลิปเนาะทุกคนเนาะ จั่งแบบว่าบางคนเพิ่นก็เป็นห่วง บางคนเพิ่นก็อยากรู้จักแบบนี้อะนะ แม่ก็เฮ็ดคลิปเป็นสตอรี่ให้เบิ่งเลยเนาะทุกคน <laughs> เป็นสตอรี่เลย เอาไว้ให้เด็กๆเบิ่งพร้อมเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้แม่เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้ะทุกคน เดี๋ยวพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ